อ่ะได้เลิกเก็บยางแล้ว เมื่อนี้ยี่สิบหกยี่สิบหก ยี่สิบหกพฤศจิกา ที่ได้จะเข่งเนาะรอบเนี่ย เต็มล่ำเลยเต็มล่ำ สิบสองบวกสิบ ยี่สิบสองยี่สิบสาม ยี่สิบสามเข่งรอบนี้ จัดไป ตันกว่า วันที่ยี่สิบหกพฤศจิกา ร่วมยาง เดี๋ยวราคาประมูลจะออกบ่ายสาม ตอนนี้เวลา เที่ยง ของเฮาก็มาแล้วเที่ยวแรก เที่ยวแรกยี่สิบสามเข่ง มาแบบเนิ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 บ แหนบอ่อนแหนบอ่อน พ่อ เอา ขั้นนี้ป่ะขั้นนี้ป่ะไปค้นมาขึ้นเนี่ย
แล้วเราสีที่ขั้นนี้เห็นผม
นี่ละ
ขั้นนี้
เอายกยางก่อน
ที่ขายเป็นบ่ขายของ
เอาแล้วแล้ว
ล่างล่างก็เตี๋ยวคนละ
อันนี้ของฟางอันนี้ของฟาง
เอ็นนั่นออกจากข้างซอยนั่น
ของฟางได้ ห้าหกเจ็ดแปด เก้ากระสอบ อ่ายังอีกส่วนหนึ่ง ไป สิบสามเข่งสวนเนี่ย โอ้ขึ้นมาเนี่ย มาแล้ว เที่ยวสุดท้ายมาแล้ว อ่ะยกยางลงกันบาดเนี่ย อ่ะเที่ยวสุดท้ายเราก็ล้างรถ กลับบ้านมาเนี่ยล้างรถล้างเข่ง ราคาออกแล้วครับพี่น้อง ได้ สามสิบห้าจุดหนึ่งห้า ครับ เพิ่ม สามสิบห้าจุดหนึ่งห้าโอ้ เงินเครื่องแสนด้วยเนี่ย โอ้ยลูกพี่บ่มีแห้งบ่วะ เดินหน้าไป โอ้ อ้าว น้ำไหลไฟสว่าง เบา ไป ชนะ เดินหน้าเดินหน้า ว้า เปิดท้ายปะ เฮ็ด คลิปนี้จบสวัสดีครับ